อ่า สวัสดีครับ ผมช่อง War Hero Legend TH นะครับผม อ่า วันนี้ก็ จะมา อธิบายการทำงานของบอทนะครับผม Stoner Stoner สี่ Stoner สี่สองศูนย์ นะครับผม บอทตัวนี้นะครับผมเอ่อคนในกลุ่มนะครับผม ในกลุ่ม เป็นคนเอ่อ อนุญาตให้ อนุญาตให้ทุกคน สามารถใช้ได้นะผมคือเขาเป็นคนขอให้ทำบอทแบบนี้มาการทำงานแบบนี้แบบนี้แบบนี้มานะผมก็คือการทำงาน Sto นะครับผม Sto ตัดกัน ที่ Overbought Oversold นะครับผม อ่าจะเป็นประมาณนี้ ส่วนการตั้งค่าก็ยังคงเหมือนเดิมนะผมที่จะเปลี่ยนแปลงไปเดี๋ยวดูการตั้งค่านะครับ โอเค จะอธิบายว่ามัน ตรงที่ต้องตั้งค่าเนี่ยต้องเป็นตรงไหน frame เอ่อไป time frame หนึ่งที ไป time frame หนึ่งทีก็ถูกต้องแล้ว limit time ปึ๊บอ่ะเราก็ยังตั้งค่าแบบนี้ไปก่อนนะครับ เท่าที่ใช้มานะผม แทบไม่ เท่าที่ใช้งานมานะครับผมอ่ะ โอเคเท่าที่ใช้งานมานะผมแทบ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เราใช้เอ่อ Stoner สี่สองศูนย์นะผมลองทดสอบมามันก็ไม่แทบไม่ล้างพอร์ตเลยนะมันก็พอได้นะผมพอไปวัดไปวาได้นะนะว่ายังดีนะว่าดีมากเลยเนี่ยตรงนี้จะดีมาก รัวๆตรงนี้ดีมากนะผม นะว่าเจ๋งนะว่าเจ๋งนะผมแนวคิดดีนะ ทำไมคิดไม่ได้ไม่รู้เพราะว่าผมไม่ใช่ เทรดเดอร์นะครับ <laughs> ผมไม่ใช่เทรดเดอร์ผมเป็น trading นะครับผมคนที่กำลังเทรดอยู่ กำลังศึกษาเรื่องการเทรดอยู่ครับผมมามาเข้าเรื่องนะครับผม มาเข้าเรื่อง เรามาตรงนี้ อ่ะโอเคเปิดควบคู่กันไปนะผม เอ่อ Fast K นะผม Fast K period เนี่ยก็คือตรงนี้นะครับ คือตรงนี้เลยนะผมเราตั้งไว้ที่เท่าไหร่เราตั้งไว้ที่ห้า ก็พิมพ์ห้าไป แล้วก็ตรงนี้ผม Fast D period ก็คือตรงนี้ ตั้งไว้ที่เท่าไหร่นะผมตั้งไว้ที่สาม <coughs> ปึ๊บตั้งไปปึ๊บ อ่าส่วน support นะครับผมก็คือตรงนี้นะครับคือตรงนี้นะ ก็คือมันเลยเท่าไหร่คือมันเลยตรงเนี้ยไปเนี่ยครับผมมันเลยสมมติว่าเราตั้งไว้ที่แปดสิบนะผมแล้วมันเลยแปดสิบแล้วมันตัดกันแล้วมันลงมานะผมตัดกันลงมานะ ตัดกันลงมาเนี่ยปุ๊บเนี่ย ก็ตั้งไว้ คือเราตั้งสมมติว่าเราตั้งไว้แปดสิบแล้วมันเลยแปดสิบ ก็แล้วมันตัดกันแล้วก็ลงมา หรือจะตั้ง เจ็ดสิบ ก็ได้นะครับผม ค่ามาตรฐานมาตรฐานที่ตั้งก็เป็น แปดสิบ นะครับ ปึ๊บ อ่า resistance ก็จะเป็นตรงนี้นะครับผม ลบยี่สิบ ก็คือเราตั้งค่าตรงนี้ตั้งค่าเท่าไหร่ก็ได้นะครับผม มันมีผลไม่มีนะครับผม มีผลเลย เพราะว่ามันคือตรงนี้ คือเส้นนี้กับเส้นนี้นะผม เลยเส้นนี้มาแล้วมันน่ะ เลยเส้นนี้มาปุ๊บตัดกันปั๊บก็จะเป็นอะไรยังไงนะผมอ่ะ ต่อไปนะผมปุ๊บ อ่า smoothing smoothing คืออะไรนะผม smoothing คือตรงนี้นะ เอ้ย ไม่ใช่ ผิดอัน smoothing ก็คือ อ่า การปรับให้เรียบนะผม การปรับให้เรียบเป็น smoothing เราตั้งไว้ที่เท่าไหร่ ตั้งไว้ที่หนึ่ง แบบนี้นะผม ค่าใครทำยังไง ตรงนี้จะตั้งแบบตรงนั้นนะผม ถ้าเกิดว่าใครเออรู้ว่าเฮ้ยตั้งแบบนี้แบบนี้ถึงจะดีนะครับผม อ่า ต้องขอขอบคุณคุณวิษณุด้วยนะครับผมที่ เอ่อ ให้แนวคิดการทำบอท เอ้ย ไม่ใช่คุณวิษณุ คุณ เอ่อ ขออันนี้ขอเป็นชื่อของบอทนะครับผม คุณสโตเนอร์ สี่สองศูนย์ นะครับ ที่ให้แนวคิดทางด้านการทำบอท แล้วก็ให้คนอื่นได้ใช้งานด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณครับ อ่ะ โอเค ตั้งไปปุ๊บ อ่า error root ก็คือมันไม่เดิน <laughs> มันไม่เดินนะผม เพราะว่าเราตั้งไว้ที่ E R E U R U S D เห็นไหม มันไม่เดิน มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็คือมันไม่ทำงาน มันไม่เปิดนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้ก็มาอธิบายการทำงานคร่าวๆให้ฟังนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ